สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจูนรถนอกสถานที่นะครับ จริงๆก็คือติดตั้งพร้อมจูนนั่นแหละครับ เป็นรถ Hilux Champ 2.4 นะครับผมที่ลูกค้าเขาติดตั้งเอาไว้บรรทุกของเชิงพาณิชย์นะครับผมก็คือลูกน้องพี่เขาขับนะครับ เขาก็อยากให้แรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นเวลาที่ขนส่งของอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ตอนนี้กำลังจะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนผมติดตั้งแล้วก็ดูตอนผมจูนกันเลยนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วติดตั้งเป็นสายไฟตรงรุ่นนะครับ รุ่นเนี้ยมา สายไฟตรงรุ่นเนี่ยจะแพงกว่ารุ่นปกติอยู่ 1,000 บาท รุ่นปกติเนี่ยสายไฟตรงรุ่นอยู่ 3,500 บาท แต่รุ่นนี้จะอยู่ 4,500 บาทนะครับผมก็เดี๋ยวไปติดตั้งให้ดูนะครับว่าจะเนี้ยบจะเนียนแค่ไหนนะ แล้วเดี๋ยวออกไปจูนกับลูกค้ากันด้วยครับทุกคน มาถึงบ้านพี่ลูกค้าแล้วนะครับ นี่เป็น Hilux Champ แต่งมาเฟี้ยวอยู่เลยทุกคน แต่ว่าเราโฟกัสกันที่การติดตั้งก่อนนะครับ ตอนนี้ผมปลดปลั๊กออกหมดแล้วโคตรใหม่นะครับคันนี้ นี่เป็นสายไฟตรงรุ่นที่ผมบอกว่ามันจะแพงกว่ารุ่นปกติอยู่ 1,000 ก็คือปกติปลั๊กหัวฉีดจะมีแค่สัญญาณกับไฟสั่งนะครับ แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมันมี part ของเซ็นเซอร์แรงดันอยู่ในหัวฉีดด้วยนะครับ ปลั๊กมันจะมีทั้งหมด6 channel นะครับเนี่ยครับสายไฟ 6 เส้นนะครับ มันก็เลยราคาสูงกว่าปลั๊กตรงรุ่นทั่วไปอยู่ 1,000 บาทนะครับผมวิธีติดตั้งก็คือเราจะไม่ได้เอาปลั๊กเดิมออกนะครับ เราเอาปลั๊กตัวเมียของรถเนี่ยมาเสียบเข้าที่ปลั๊กของ ULTRABOOST นะครับ แล้วเราก็เอาปลั๊กตัวเมียของ ULTRABOOST เนี่ยไปเสียบเข้าที่หัวฉีดนะครับ ก็คือคั่นกลางเอาไว้เนาะแบบนี้ ก็ทุกจุดที่เราติดตั้งก็จะทำแบบนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นสายไฟตรงรุ่นของเดิมรถเนี่ยเราไม่ได้ออกอยู่ตรงตำแหน่งเดิมหมดนะครับผม นี่ครับสายไฟตรงรุ่นผมก็จะเดินให้ฟิลๆแบบนี้เลย เป็นระเบียบตามลายสายไฟเดิม เพราะว่า ลายสายไฟเดิมเนี่ยมันเป็นจุดที่ห่างไกลจากความร้อนอยู่แล้ว ทาง Toyota เขาทำ support สายไฟมาดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันคือจุดที่ปลอดภัยที่สุดที่เราจะเลือกเดินตามนะครับผม นี่ครับทุกจุดเราก็จะติดตั้งแบบนี้เลย ปลอดภัยห่างไกลจากความร้อนนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเหลือติดตั้งด้านในรถนะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ รุ่นนี้มันจะไม่มีเกะนะทุกคนเราก็ต้องซ่อนไว้ด้านหลังนะครับ นี่ เดี๋ยวเหลือเสียบปลั๊กคันเร่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ด้วยแจ็คตัวนี้นะ ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวออกไปจูนกันทุกคน เสร็จแล้วครับทุกคนติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้ ตากล้องออกไปถ่ายตอนจูนด้วยไม่ได้ครับ เพราะว่ารถไม่ได้เป็นรถแคปหรือไม่ได้เป็นรถ4ประตูนะครับ นั่งไปด้วยไม่ได้ก็เดี๋ยวผมออกไปจูนกับพี่ลูกค้ากัน2คนนะครับผม เรียบร้อยไปจูนมาแล้วนะครับ ขอโทษทีนะ คือถ่ายไม่ได้จริงๆครับ ผมลืมเอาตัวติดกล้องมา แต่ว่าพี่ลูกค้าคนนี้ยังไงเขาก็ happy สรุปคือเขาเป็นลูกค้าเก่าผมเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว ก็คือคันปาเจโร่ที่จอดอยู่ข้างหลังนั่นแหละ ผมนึกออกแล้ว คือเขาให้ผมไปติดบ้านอีกบ้านหนึ่งเป็นบ้านเก่าเขานะครับ ก็คือเขาเคยติดกล่องกับผมไปแล้ว เป็น New ปาเจโร่ ตัว 2.4 ตัวสีคันสีขาวคันเมื่อกี้ครับ แล้วก็อันเนี้ยเขาต้องการจะเอารถไปบรรทุกปุ๋ย เขาเพิ่งซื้อคันนี้มา เขาก็เลย เหมือนกับว่าเคยติดปาเจโร่ไปแล้วก็แรงแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยโทรเรียกให้ผมมาติดตั้งให้อีกรอบนึงเหมือนเดิมนะครับผมก็จริงๆพี่คนนี้ผมจำได้แล้ว เขาได้รับคำแนะนำมาจากพี่อีกคนนึง คือผมอะเคยไปติดตั้งที่เมืองกาญคันหนึ่งประมาณแบบ 3-4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยใต้ต้นมะม่วงเลยทุกคนผมจำได้แล้ว แล้วพี่คนนั้นเขาแนะนำพี่คนนี้มา แล้วพี่คนนี้เขาก็ใส่กับผม2คันในระยะเวลาห่างกัน3ปีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรติดตั้งเสร็จเรียบร้อย พี่เขาก็ happy กับแรงม้าที่จะได้ รุ่นนี้ก็ขึ้นประมาณ30แรงม้าครับผม ก็จบงานเสร็จเรียบร้อยสำหรับใครที่อยากติดตั้งกล่อง ULTRABOOST พร้อมปรับจูนแบบเนี้ยนะครับ ปรับจูนแบบแรงไม่เค้นเน้นใช้งานแบบนี้นะครับ ก็มีทั้งในและนอกสถานที่ แต่การไปในสถานที่จะมีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งคือ ผมจะขึ้น dyno ทุกคนฟรี ปกติทุกคนต้องจ่ายค่า dyno เพิ่ม 2,500 ใช่ไหม แต่นี่คือแถม dyno ให้เลย ถ้าสะดวกไปที่สำนักงานใหญ่ แต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆ ก็กรุงเทพและปริมณฑลรับติดตั้งนอกสถานที่ให้นะครับผม แต่ก็จะไม่ได้ขึ้น dyno ให้นะครับ ประมาณนั้น feeling ประมาณนั้น เบอร์โทร 087-408-8746 นะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อ LINE กับ Facebook เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ คลิกลิงก์นั้นมันก็จะลิงก์ไปหา LINE กับ Facebook ผมเลยนะครับผมประมาณนี้กล่อง UltraBOOST ถ้าเป็นตัดต่อสายไฟอยู่ 9,900 บาท ถ้าเป็นสายไฟตรงรุ่นเพิ่ม 3,500 ครับ เป็น 13,400 แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นรถรุ่นที่เป็น Hilux Champ หรือ Revo 2020 ขึ้นไปที่เป็นหัวฉีด iart เนี่ย สายไฟตรงรุ่นจะแพงกว่า 1,000 บาทนะครับ เป็น 4,500 บาท ก็จะจบที่ 14,400 บาทนะครับผม วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ